สวัสดีครับ ชาวราศีธนูหรือราศี Sagittarius ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีรอบประจำเดือน October นะครับ 2021 หรือเดือนตุลาคม 2564 นะครับ ขอต้อนรับชาวราศีธนูหรือราศี Sagittarius ชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือ FC ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับ เข้าสู่เดือน October หรือเดือนตุลาคมนะครับ สำหรับเดือนนี้ทาโร่แมนก็คิดว่าก็คงจะคลี่คลายสถานการณ์กันบ้างแล้ว แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คู่นะครับสำหรับชาวราศี Sagittarius หรือธนูก็คงได้เจอกันบ้างแล้วนะครับ แล้วก็คนโสดในเดือนนี้ยังไงก็ขออวยพรให้คุณได้เจอคนที่ใช่หรือว่าเจอคนรักที่คุณชอบนะยังไงเดือนนี้นะครับดูแลตัวเองนะครับการ์ดอย่าตกแล้วกันนะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขกันในเรื่องความรัก และแน่นอนนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man ด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำผลิตคลิปผลงานดีๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีรอบประจำเดือนทุกๆเดือน หรือว่าจะเป็น Random Timeless นะครับใน episode ต่างๆ หรือจะเป็น Pick a Deck ใน episode ต่างๆ ด้วยนะ และขอขอบคุณนะครับทุกๆคำคอมเมนต์เลยนะที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับและขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจให้กับ Tarot Man ในการที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับนะในการจัดจำหน่ายเบอร์โทรศัพท์ให้มีการดูเบอร์โทรศัพท์ให้แล้วก็นำไปใช้แล้วเนี่ยเป็นผลนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่มีพลังงานโทรศัพท์ เราไม่รู้ว่าเอ๊ะเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราใช้อยู่เนี่ยมีพลังงานด้านลบหรือด้านบวกในเรื่องทางด้านความรัก หรือจะเป็นในเรื่องการงานการเงินก็สามารถที่จะปรึกษากับ Tarot Man ได้นะ ไม่ว่าคุณจะ add ไลน์เข้ามานะครับหรือว่าคุณจะโทรศัพท์เข้ามาก็ดีนะ มาสอบถามก็ดี หรือว่าจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man คุณก็จะเห็นกิจกรรมบางส่วนของ Tarot Man ก็สามารถที่จะ add เข้ามาถามเบอร์กันได้นะครับ ผมให้คำปรึกษาฟรีนะฮะและก็พร้อมที่จะจัดจำหน่ายเบอร์หรือว่าจัดเบอร์ที่มีความเป็นพลังงานด้านบวกทำให้คุณเปลี่ยนไปในเรื่องความรักจากสถานภาพที่มันไม่ดีเนี่ยกลับกลายเป็นดีและหยิบยื่นโอกาสให้ดีๆจากในเบอร์นะครับหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักยังไง ตรงนี้เป็นความเชื่อสำหรับบุคคลนะยังไงถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาแล้วกันทาโร่แมนก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะและแน่นอนนะครับทาโร่แมนเปิดให้ 5 ใบแล้วสีสันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ สำหรับทั้งคนโสดนะครับแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย Tarot Man ได้เปิดมาแล้วนะสีสันค่อนข้างสะดุด เป็น colorful แล้วก็สีสันค่อนข้างฉูดฉาดตามาก ชื่อว่าสำรับ The Light Seer Tarot นะครับ The Light Seer ซึ่งจะเอามา reading ในความรักความสัมพันธ์นะ ให้กับชาวราศีธนูหรือราศี Sagittarius รอบในเดือน October 2021 หรือเดือนตุลาคม 2564 นะครับ และอีกหนึ่งสำรับก็คือไพ่ Oracle ครับ อ่านว่า Spirit of the Animal Oracle นะครับ เรามาดูกันว่าจิตวิญญาณของสัตว์ทั่วโลกเนี่ยนะครับสัตว์ต่างๆ นานาเนี่ยจะ clarify อะไรในความรักความสัมพันธ์ หรือว่าจะบอกทางด้าน psychology หรือว่าจิตวิทยาอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ สามารถที่จะ clarify ทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยได้รับรู้นะครับ แล้วก็อ่านได้อย่างแม่นยำชัดเจน แล้วก็ตรงใจกับชาวราศีธนูด้วยนะเอาละเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มในการอ่านกันเลยนะครับอ่านในไพ่ของ The Right Seer Tarot อิทธิพลของ The Right Seer Tarot นะสำหรับคนโสดก่อนเลย ชาวราศีธนูตอนนี้คุณยังไม่ได้คบใครนะครับ คุณได้ด้านบนนะฮะ Seven Wands นะครับ Knight of Cup ด้านที่ใบที่ 2 ครับ ใบที่ 3 King of Cup นะฮะราชาถ้วย และใบที่ 4 คือ Seven Sword และใบที่ 5 ก็คือ Knight Pentacle ในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดเนี่ยคุณมีออร่าหรือมี passion ในตัวเองค่อนข้างสูง เป็นไปได้นะครับว่าจะมีคนเข้ามาปฏิความสัมพันธ์กับคุณโดยเฉพาะสุภาพสตรี ชาวราศีธนูนะ อาจจะมีหนุ่มใหญ่หรือว่าหนุ่มน้อยนะครับหรือว่าหนุ่มที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าอายุไล่เลี่ยกับคุณ หรือว่าจะเป็นคนอายุมากเนี่ยอาจจะมีเข้ามาปฏิความสัมพันธ์กับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius สำหรับคนโสดในรอบเดือนตุลาได้ ดังนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้เจอนะครับเขาหรือเธอในช่วงตั้งแต่ต้นต้นเดือนของเดือนตุลาคมเลยนะอาจจะมาในเรื่องของสาขาการงาน หรือกรณีว่าคุณอาจจะไปไหนมาไหนก็แล้ว แต่เขาอาจจะสนใจคุณหรือว่าคุณอาจจะรู้จักกันในโลกโซเชียลก็เป็นไปได้ บางท่านนะครับอาจจะรู้จักเป็นความสัมพันธ์ของ long distance อาจจะได้คบกับชาวต่างชาติต่างภาษาที่อยู่ในโซนเอเชียอาคเนย์ด้วยนะ ก็คือพูดเกาหลีญี่ปุ่นหรือที่อยู่ในโซนเอเชียของเราอะนะครับ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้คบหาดูใจด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะรู้จักจากเพื่อนแนะนำหรือว่าคุณจะรู้จักเองหรือยังไงก็แล้วแต่นะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอ เพราะว่าในเดือนนี้คุณจะมีลำแสงเนี่ยอัศวินของถ้วยแล้วก็ราชาถ้วยเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะในนั้นมันเป็นไปได้ค่อนข้างสูงประมาณสัก 90%ของชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาปฏิความสัมพันธ์นะฮะความสัมพันธ์ด้วยแล้วก็อาจจะมีถึง 2 คนด้วยซ้ำไปนะ แต่บางท่านนะครับสำหรับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius ก็อาจจะเข้ามาคนเดียวก็แล้วแต่ แต่ยังไงถ้าดูจากในหน้าไพ่แล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่เปิดเผย อาจจะต้องใช้เวลาในการคบหาดูใจกันไปก่อนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาก็ดูใจคุณคุณก็ดูใจเขานะ ดังนั้นในความรักเนี่ยถ้าเกิดมันจะลงตัวจริงๆ เดี๋ยวเราต้องไปดูในรอบเดือน October หรือเดือนตุลาคมว่าเป็นยังไงทานโทษฮะเดือน November นะครับหรือว่าเดือนพฤศจิกายนว่าจะเป็นยังไงต่อนะ แต่แน่นอนว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน แต่ว่าดูแรกๆนะครับตั้งแต่วันที่1ถึง15 ของเดือน October หรือเดือนตุลาเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์หรือว่าการปฏิความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนอาจจะค่อนข้างพัฒนาการค่อนข้างรวดเร็ว และวันที่ 16 นะครับถึงวันที่ 31 ของเดือน October ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีเงียบๆไปบ้าง หรือว่าเขาหรือเธออาจจะไม่ได้แสดงออก หรือว่าทำตัวสม่ำเสมอในเรื่องทางด้านการจีบคุณ หรือว่าการจะคบหาดูใจคุณนะ แต่ว่าความรู้สึกของเขาหรือเธอเนี่ยที่เข้ามาปฏิความสัมพันธ์กับคุณในรอบเดือนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม แต่เพียงแค่ว่าเขาหรือเธออาจจะติดภารกิจนะครับในเรื่องของส่วนตัวเขาเองหรืออะไรประมาณนี้ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมเนี่ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณเข้ามาปฏิความสัมพันธ์ด้วยในรอบเดือนนี้ของชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้าง แต่ก็มีเกณฑ์ในการติดต่อกันนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดอยากจะให้รู้ไว้เลยว่ามีข่าวดีว่าจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะ ไม่ว่าคุณจะแอบไปชอบใครหรือจะชอบใครให้คุณไปเปิดเผยก็ได้นะครับ หรือเข้าไปสื่อให้เขาหรือเธอนั้นได้รับรู้ว่าคุณเองก็สนใจเขาไม่เบา แล้วก็เป็นไปได้สูงว่าเขาหรือเธอนั้นอาจจะมีการสนองกลับมานะครับ และมีการตอบรับคุณมาด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่าชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดในรอบเดือนนี้คุณเองค่อนข้างจะมีออร่าและมีเสน่ห์ค่อนข้างเยอะ นะฮะดังนั้นในเดือนนี้นะครับก็แต่คุณอาจจะติดขี้อายนิดนึงนะครับนะอาจจะไม่ค่อยกล้าเปิดเผยในเรื่องความรู้สึกเท่าไหร่ แต่บ่งบอกไว้ได้เลยว่าในรอบของเดือนนี้เนื่องจากอิทธิพลของไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ดีซะส่วนมากเป็นหลัก4ใบนะครับนะแต่ว่ามีไพ่ของ Seven Swords เนี่ย7ดาบ อันนี้อาจจะมี 2 ประการก็คือตัวคุณเอง หรือตัวเขาหรือเธอเองเนี่ยนะฮะอาจจะยังอย่างในเรื่องทางด้านความรู้สึกที่มีต่อคุณอยู่ เพราะว่าเกรงว่าจะกลัวว่าถ้าเกิดเสนอในเรื่องความรู้สึกไป หรือว่าบอกความรู้สึกในใจของเขาหรือเธอไปว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีธนูเนี่ยนะอาจจะทำให้ชาวราศีธนูนั้นปฏิเสธเขาได้ หรือชาวราศีธนูนั้นคุณเองนั้นอาจจะกลัวว่าเขาหรือเธอนั้นจะปฏิเสธคุณได้นะครับหรือคุณอาจจะกลัวในเรื่องความรักมันอาจจะไม่ดีพอหรือมันอาจจะล้มเหลวเหมือนครั้งก่อนๆมาไอ้ตรงนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเกิดขึ้นด้วยความกลัวดังนั้นทั้งสองฝ่ายอาจจะยังไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงที่รู้สึก กันแบบจริงๆนะครับนะในรอบของเดือนนี้สักเท่าไหร่นะแต่เราก็มาลุ้นนะครับว่าในเดือนของ November หรือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูเนี่ยหรือชาวราศี Sagittarius เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงบ้างดังนั้นคุณก็ไปดูในลักษณะของโซนคนที่มีคู่แล้วกันนะครับถ้าเกิดในเดือนนี้คุณมีใครเข้ามาปฏิความสัมพันธ์นะแต่ในเดือนนี้ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่คุณได้รู้จักหรือคนที่คุณได้รู้จักในรอบเดือนนี้ยังคงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่นะครับ และบอกไว้เลยนะว่าผู้ใหญ่นะครับหรือเจ้านายที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะนำความสำเร็จมาให้คุณด้วยนะสำหรับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดเกี่ยวกับในเรื่องของการงานและในช่วงของประมาณครึ่งเดือนหลังสำหรับใครที่คาดหวังในเรื่องทางด้านการเงินคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินเข้ามาด้วยและอาจจะเข้ามาในทิศทางค่อนข้างหลายๆทางนะครับเพราะว่าไพ่จบของคุณก็คือไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินเหรียญนั่นเองนะ ดังนั้นการเงินคุณก็ดีการงานคุณก็ดีดังนั้นความสุขกายสุขใจความโปร่งใสในเรื่องของอารมณ์นะครับของชาวราศีธนูนะหรือชาวราศี Sagittarius คนที่ยังโสดเนี่ยคุณค่อนข้างจะเปิดใจต้อนรับกับความรักครั้งใหม่ที่จะก้าวเข้ามาและเข้ามาเคาะหัวใจของคุณด้วยในรอบเดือนนี้ และเดือนนี้คุณก็เปิดใจแล้วก็คิดไปในแง่บวกแล้วลองเปิดใจคบหาดูใจดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าความรักในครั้งนี้เนี่ยถ้าทาโร่แมนเหมือนกับว่าดูจากในหน้าไพ่คิดว่าถ้าเกิดคุณสานความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีหรือให้ความจริงใจกับเขาหรือเธอที่เข้ามาประดิษฐ์ความสัมพันธ์ในรอบเดือนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และสุดท้ายอาจจะเป็น soulmate หรือว่าจะเป็นเนื้อคู่กันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลองดูในช่วงของเดือนต่อๆไปก็คือในเดือน November นะครับแต่เดือนนี้แน่นอนว่าคุณไม่เหงาใจนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดด้วยว่าคุณเองนั้นจะเปิดใจให้เขาหรือเธอเข้ามาในใจคุณหรือเปล่า แล้วก็เป็นไปได้นะครับ คนโสดบางคู่อาจจะได้มีเกณฑ์ในการออกเดททานข้าวด้วยกัน หรือเจอกันอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นก็เป็นที่ถูกใจทั้งคุณและก็เขาเลยนะ ดังนั้นในรอบเดือนนี้เดี๋ยวคุณก็ดูไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยความรักค่อนข้างจะโรแมนติกหรือว่าค่อนข้างจะมีความเป็น popular ในตัวคุณเขาเรียกว่าลำแสงของคุณเนี่ยในเดือนนี้ค่อนข้างจะมีออร่าในสายตาของคนอื่น ดังนั้นอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าคุณจะมีเสน่ห์มากๆในรอบเดือนนี้ แล้วก็มีอาจจะมีใครเข้ามาพัวพันติดใจของคุณมากกว่า ติดใจคุณมากกว่า 1 คนก็เป็นไปได้ ยังไงทาโร่แมนก็ขออวยพรแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูนะ ใครที่อยู่โสดมานานในเดือนนี้แหละจะเริ่มมีคู่บ้างละนะครับยังไงก็ขอให้คุณนั้นจงมีความสุขกับความรักให้มากๆแล้วกันนะ และค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปคิดในแง่บวกนะครับทำตัวน่ารักนะสำหรับในเดือนนี้นะครับ และหนุ่มๆหรือสาวๆที่คุณหมายปองนั้นจะเข้ามาชอบคุณ นะครับ ดังนั้นในรอบเดือนนี้นะครับอยากให้ชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนโสดก็เตรียมตัวเตรียมใจแล้วกันนะกับความรักครั้งใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นในรอบของเดือน October หรือเดือนตุลาคมด้วยนะครับ ทาโร่แมนก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะ ก็โชคดีนะครับอ่ะนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่อยู่แล้วกันบ้างสำหรับชาวราศี Sagittarius หรือธนูในรอบเดือน October 2021 หรือเดือนตุลาคม 2564 ไม่ว่าคุณจะคบกันแบบไปๆมาๆนะครับ จะแต่งงานกันก็ดีไม่แต่งงานกันก็ดี หรือว่ามีประเด็นมีปัญหากันหรือไม่มีประเด็นกัน หรือสถานภาพความรักของคุณกับเขาคนนั้นไม่ชัดเจนก็ตามนะ อิทธิพลของไพ่ The Right Seer Tarot นะครับคุณได้ Seven Wands นะครับใบแรกนะด้านบนแล้วก็ใบที่ 2 คือ Knight of Cup นะฮะหรืออัศวินถ้วยแล้วก็ King of Cup ใบที่ 3 นะใบที่ 4 คือ Seven Swords และจบด้วยนะครับ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินเหรียญนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นต่อกันก่อนแล้วกันนะ ที่ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ในเดือนนี้จะยิ่งดีเข้าไปอีกนะ คนรักของคุณนะครับตั้งแต่วันที่1ถึง15 ของเดือนตุลาคุณสองคนจะมีเวลาในการใกล้ชิดกันมากขึ้น ถ้าไม่มีเวลาในการเจอกัน เดี๋ยวจะมีเกณฑ์ในการได้เจอกันนะครับ ระหว่างคุณกับคนรักนะ ดังนั้นคนรักของคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีประเด็นหรือมีปัญหาในการทะเลาะกันก็แล้วแต่ ก็มีเกณฑ์ที่จะหวนกลับมาคืนดีกันด้วย ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ของเดือน October หรือเดือนตุลาคมนี้ อันนี้อยากให้ทราบไว้เลยนะครับ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยค่อนข้างจะดีและไปได้สวยนะบางคู่อาจจะมีการพูดจานะครับหรือว่าพูดกันในเรื่องของเกี่ยวกับโครงการในการที่คิดจะมั่นหมาย หรือคิดที่จะอยู่ด้วยกันหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการ get married หรือว่าแต่งงานกันก็ตามนะดังนั้นมีสิทธิ์นะครับที่คนรักของคุณนั้นจะมีเกณฑ์ในการพูดคุยในเรื่องของชีวิตอนาคต ที่คุณสองคนนั้นจะทำอะไรร่วมกัน สังเกตดูนะครับว่าในเดือนนี้คนรักของชาวราศีธนูค่อนข้างจะใจดีกับชาวราศีธนูสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคนรักของคุณค่อนข้างใจดีและค่อนข้างจะเอนอ่อนผ่อนตามกับคุณนะครับคุณจะเอาอะไรเรียงอะไรยังไงเขาค่อนข้างจะตามใจ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่มีคู่อยู่แล้วคุณเองก็มีออร่าหรือว่ามี passion ในสายตาของคนรักคุณเหมือนกันดังนั้นสังเกตว่าเดือนนี้คนรักของคุณค่อนข้างจะตามใจคุณค่อนข้างจะหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอาจจะดูแลตัวเองทำให้สวยหรือว่าทำให้หล่อขึ้นก็เป็นไปได้ ไม่ทราบว่าคุณไปทำสวยหรือทำหล่อมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าในเดือนนี้มันเป็นอะไรที่เตะตาต้องใจคนรักของคุณนะดังนั้นคนรักของคุณจะมีเวลานะฮะ มาให้คุณนะแล้วก็มีเกณฑ์ในการที่จะสานความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีบางคนอาจจะได้ลาภกับคนรักด้วยซ้ำไป นะครับไม่ว่าคนรักของคุณจะอายุมากกว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณหรือว่าอายุไล่เลี่ยต่างกันก็ตามนะครับและโดยเฉพาะคู่ที่คบกันมาหลายๆปีเนี่ยเขาคนนี้หรือเธอคนนี้ที่คุณคบอยู่เนี่ยนะครับมีโอกาสที่เขาหรือเธอนั้นจะเป็น soulmate หรือเป็น twin flame ของคุณได้เลย นะเพราะว่าไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาเป็น positive ทั้ง4ใบมีแค่ Seven Swords ที่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่บางสิ่งบางอย่างในเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกนะฮะอย่างเช่นว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างจากการกระทำหรือนิสัยของคนรักของคุณนะคุณเองก็ควรจะมีการเปิดใจหรือพูดตรงๆไปกับคนรักของคุณนะ จะดีกว่า แต่ถ้าในกรณีว่าตัวคุณเองนั้นมีนิสัยที่ไม่ค่อยดีแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าคนรักของคุณไม่ค่อยประทับใจคุณเท่าไหร่นักคุณเองก็ควรจะพูดตรงๆกับคนรักของคุณ นะคุณจะมีการปรับปรุงนิสัยนะครับคุณจะมีการพูดกันตรงๆไปเลยว่าสาเหตุที่คุณเป็นอย่างนั้นคุณจะปรับตัวพฤติกรรมหรือว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองยังไงในทิศทางที่ดีมากเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณควรจะคุยกับคนรักของคุณตรงๆหรือสารภาพอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่น่ารักสำหรับในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะครับให้สารภาพไปตรงๆเพราะคนรักของคุณนั้นจะให้โอกาสคุณและให้อภัยคุณแน่นอน แต่ตัวคุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีนะ ดังนั้นความรักของชาวราศี Sagittarius หรือราศีธนูนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยที่ไม่มีประเด็นต่อกันหรือมีประเด็นต่อกันในเดือนนี้ก็เป็นเดือนของการที่คุณจะสานความสัมพันธ์กันกลับมาคืนดีกันและจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนั้นดีขึ้นเรื่อยๆมีอะไรเปิดเผยต่อกันนะครับ คุยกันแบบตรงๆเลยฮะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะดีนะ และสำหรับคู่นะครับที่ มีสัมพันธภาพที่ยังไม่ชัดเจนอันนี้บอกไว้เลยว่าในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15เนี่ย มันมีโอกาสเป็นไปได้ว่าคนที่คุณคบอยู่ในสถานะในภาพที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับเขาจะมีเกณฑ์ในการชัดเจนกับคุณนะแบบมากเลยทีเดียว และน่าสังเกตดูนะครับว่าเขาจะมีเกณฑ์ในการมาเปิดเผยมีเกณฑ์ในการเข้ามาบ่งบอกถึงความรู้สึกนะครับมีเกณฑ์เข้ามาพูดจากับคุณตรงๆนะดังนั้นมันอาจจะทำให้ชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะเซอร์ไพรส์กับบุคคลที่คุณคบอยู่ด้วยกับสถานภาพที่คุณไม่มั่นใจหรือว่ามันไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนมากขึ้น และจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ตัวคุณเองนั้นไม่ต้องรีบนะครับในการที่คุณจะ ให้เขาแสดงออกมากกว่านี้หรืออะไรประมาณนี้เพราะว่าในเดือนนี้ถ้าเกิดคุณได้แค่ไหนให้คุณเอาแค่นั้นไปก่อนและมันจะเป็นผลดีกับคุณ สำหรับคนที่สถานภาพไม่ชัดเจนนะ ดังนั้นทาโร่แมนก็อยากจะบอกนะครับว่าใครที่คบกันอยู่แล้วนะครับและสถานภาพไม่ชัดเจนในเดือนนี้เขาก็จะมาชัดเจนกับคุณหรือเธอคนนั้นจะมาชัดเจนกับคุณนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นอะไรที่มันน่าพึงพอใจสำหรับคุณมาก ดังนั้นความรักนะครับหรือพลังงานของ The Light Seer Tarot เนี่ยทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับชาวราศีธนูนะครับหรือ Sagittarius ในรอบเดือน October 2021 หรือเดือนตุลาคม 2564 นั้นค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีแต่ขอเพียงอย่างเดียวนะครับคุณอาจจะต้องเปิดใจแล้วก็ตรงไปตรงมาพูดกันตรงๆกับคนรักของคุณนั้นจะดีกว่าอะไรที่คุณปรับปรุงได้อะไรที่คุณเปลี่ยนแปลงได้หรือคุณอยากให้คนรักของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้คุยกันดีๆนะครับเพราะว่าการเปิดใจหรือการคุยตรงๆในรอบเดือนนี้จะเป็นผลดีมากๆเพราะดูเหมือนกับว่าคนรักของชาวราศีธนูหรือ Sagittarius ก็พร้อมที่จะรับฟังชาวราศีธนูด้วย ดังนั้นเปิดใจแล้วก็ ทำใจให้สบายๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในรอบของเดือนหน้าหรือเดือน October นั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูหรือ Sagittarius สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยจะไปในทิศทางไหนต่อแต่ในเดือนนี้ไปในทิศทางที่ดีดังนั้นคุณก็สร้างความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็คิดบวกให้มากๆนะแล้วก็พูดตรงๆต่อคนรักของคุณและมันจะทำให้ความรักของคุณนั้นไปได้สวยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับในไพ่ Oracle กันบ้างกับ Spirit of the Animal Oracle นะครับว่าจิตวิญญาณของสัตว์เนี่ยนะฮะสิงสาราสัตว์อะไรทั้งหมดเนี่ยของไพ่ Oracle นั้นจะ clarify อะไรให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูหรือ Sagittarius ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับรอบประจำเดือน October 2021 หรือเดือนตุลาคม 2564 เดี๋ยว Tarot Man เอาคนโสดก่อนแล้วกันนะเปิดให้1ใบนะครับ ไพ่ขึ้นมานะครับเป็นSnow Lotus นะครับ Snow Lotus นะฮะตัวนี้เนี่ย มันเป็นไพ่ของเสือดาวหิมะนะ Self Release นะครับ Self Release แปลว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนประมาณนี้นะครับนะดังนั้น Snow Leopard นะครับ Snow Leopard นั้นและ Self Release นั้นบ่งบอกว่าในตามอุปนิสัยของเสือดาวแล้วเนี่ยเสือดาวภูเขาเนี่ยนะครับก็จะค่อนข้างดูแลตัวเองอยู่แล้วดังนั้นมันอาจจะบ่งบอกได้เลยนะว่าชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะ ดังนั้นเนี่ยคุณจงรวบรวมพลังกายพลังใจคุณรู้อยู่แล้วว่าใครที่เข้ามาหาคุณในรอบเดือนนี้เป็นคนที่มีความจริงใจหรือไม่ถ้าคุณอยากจะตรวจจริงๆว่าเขาหรือเธอนั้นมีเจ้าของหรือเปล่าคุณเองก็สามารถที่จะตรวจได้นะครับ สามารถจะพิสูจน์ได้เลยนะแล้วคุณก็สามารถที่จะสัมผัสได้จากสัญชาตญาณหรือว่าลางสังหรณ์ของตัวคุณด้วย นะครับว่าเขาหรือเธอนั้นมีความจริงใจและคุณเองนั้นควรจะเปิดใจในการที่คุณจะรับเขาเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า ดังนั้นเดือนนี้นะครับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดนะคุณรู้อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่สามารถทำความรักให้สำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง โดยที่ไม่ต้องใช้อะไรมากมายเพราะว่าตัวคุณมีศักยภาพเพียงพอในการที่คุณจะเป็นคนรักให้กับใครดีๆได้สักคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นคุณมีสิทธิ์เลือกไม่ใช่เขาเลือกคุณนะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าคุณจะเปิดใจในการที่จะเลือกเขาเข้ามาในหัวใจของคุณหรือเปล่า นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวคุณอยู่ด้วยตัวคุณเองได้มาตั้งนานแล้ว ถึงคุณจะไม่มีคู่ในรอบเดือนนี้คุณก็ไม่อะไรมากมายนะครับไม่ได้ทุกข์ทรมานใจอะไรมากมายเพราะว่าตัวคุณเองนั้นอยู่ด้วยตัวคุณเองนั้นมันจนเคยชินแล้ว ดังนั้นอีกหนึ่งเดือนนะครับถึงจะมีใครเข้ามาก็แล้วแต่คุณก็ลองพิจารณาเอาดูแล้วกันนะแล้วดูว่าเขาหรือเธอนั้นมีความจริงใจให้คุณมากน้อยเพียงไหนจากสัญชาตญาณของตัวคุณเองหรือประสบการณ์ของคุณที่คุณมีมา แต่อย่าลืมนะครับรักตัวเองให้มากๆอย่างที่คุณเคยเป็นนะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีแล้วเขาหรือเธอคนนั้นที่เข้ามาเขาก็จะมารักคุณหรือเข้ามาแคร์คุณแต่ถ้าเกิดคุณไม่รักตัวเองนั้นเขาหรือเธอก็ไม่สามารถที่จะรักคุณได้เหมือนกัน นะครับดังนั้นเป็นตัวของตัวเองให้มากและจงเชื่อมั่นในตัวเอง คิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีค่าในสายตาของตัวคุณเองก่อนอันดับแรกและก็คิดว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มีค่าในสายตาของคนอื่น นะครับเมื่อคุณคิดว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีค่าในสายตาของตัวคุณคุณก็จะมีค่าในสายตาของคนอื่นเหมือนกัน ดังนั้นอย่าลืมนะครับดังนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับยังไงรักตัวเองให้มากเขาหรือเธอจะรักคุณหรือจะชอบคุณก็แล้วแต่เขาจะรักหรือเขาหรือเธอนั้นจะรักหรือชอบคุณเขาก็จะชอบในความเป็นตัวตนของคุณคุณไม่จำเป็นจะต้องเสแสร้งในการเพื่อเป็นคนอื่นหรือเป็นใครที่เขาต้องการ คุณเป็นตัวคุณของคุณเองนี่แหละดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วก็รักตัวเองให้มากๆยังไงทาโร่แมนขอย้ำแล้วกันนะครับและขอให้คุณนั้นจงประสบความสำเร็จได้เจอคนที่ดีๆในรอบเดือนนี้ด้วย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่กันบ้างนะครับว่า Spirit of the Animal Oracle นั้นจะ clarify อะไรให้กับชาวราศี Sagittarius หรือราศีธนูสำหรับคนที่มีคู่ในรอบเดือน ตุลาคม 2564 หรือว่าเดือน October 2021 นี้นะครับคุณได้ไพ่Hawk นะครับ Messenger Hawk Messenger ก็คือ Hawk Messenger นะครับก็คือเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของนกเหยี่ยวที่มีการนำสารเข้ามาบอกคุณ ดังนั้นตัวคุณเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่อาจจะได้รู้จักคนค่อนข้างกว้างขวางหรือว่าคุณอาจจะรู้จักกับคนในโลกโซเชียลค่อนข้างจะเยอะ คุณเห็นอะไรต่างๆนานามาเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยในรอบเดือนนี้ถ้าเกิดคุณมีปัญหาหรือว่าคุณมีอะไรกันคุณควรจะมีการส่งข้อความไปหรือคุณควรจะมีการพูดจากับคนรักของคุณให้เคลียร์ หรือแม้กระทั่งคนที่มีประเด็นหรือมีปัญหากันก็แล้วแต่นะครับในเดือนนี้คุณจะได้รับข่าวเร็วหรือข่าวทางไกลจากคนรักของคุณก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นข้อความของการขอโทษนะครับหรืออาจจะเป็นข้อความของการในการที่อยากจะปรับตัวอยากจะกลับมาคืนดีหรืออยากจะกลับมางอนงอก็ตามดังนั้นคุณจงเปิดใจและลองพิจารณากับในเรื่องนี้ดู ถ้าในกรณีว่าคู่ที่มีประเด็นกันนะแต่ถ้าไม่มีประเด็นกันนะครับแต่คุณมีความในใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะบอกให้คนรักของคุณนั้นเปลี่ยนเพื่อตัวคุณเองหรือว่าทำให้ความสัมพันธ์ของคุณระหว่างคุณกับเขานั้นให้มันดีขึ้นมันจะดีขึ้นแน่นอนแต่เพียงขอให้คุณต้องพูดและสื่อสารไปกับคนรักของคุณนะครับ เพราะจริงแล้วคุณเป็นผู้สื่อสารหรือเป็นผู้นำสารและเป็นผู้ส่งสารที่ดีอยู่แล้ว แน่นอนว่าคนรักในเดือนนี้จะเข้าใจคุณมากขึ้น แต่ว่าตัวคุณเองนั้นจำเป็นจะต้องสื่อสารด้วยทางคำพูด ด้วยทางข้อความ หรือด้วยทางเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะ ดังนั้นคุณต้องดูไปนะครับ ดังนั้นในเดือนนี้ใครที่มีโกรธกันมีประเด็นต่อกัน เดี๋ยวเดือนนี้คุณได้รับข่าวจากคนรักของคุณแน่นอน หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคนรักของคุณอาจจะเดินทางเพื่อมางอนง้อคุณก็ได้ แต่ลืมนะครับว่าการสื่อสารการได้ส่งข่าว การได้พูดความในใจที่คุณอยากจะพูดออกมาเนี่ยในเดือนนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี ถ้าคุณได้แสดงออกหรือว่าได้พูดออกมานะ ดังนั้นไพ่ของ Spirit of the Animal Oracle ก็ได้สื่อมาในตรงนี้นะครับยังไงทาโร่แมนก็ขอให้ความรักของความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนะสำหรับชาวราศีธนู ในเดือนนี้ขอให้คุณมีความมั่นคงในความสัมพันธ์กันมากๆ และกลับมาคืนดีกันไวๆนะครับ และขอให้คุณนั้นเปิดใจให้อภัยและให้โอกาสซึ่งกันและกันด้วย แสดงออกนะครับ และความรักของคุณนั้นจะไปในทิศทางที่ดี ทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่คือภาพ general โดยรวมนะครับของการอ่านความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูหรือราศีซัจเทเรียทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว รอบประจำเดือน October 2021 หรือเดือนตุลาคม 2564 นะครับ แน่นอนนะครับว่าการอ่านครั้งนี้เป็น guidance เป็น guideline และเป็นการอ่านแบบ general reading โดยตรงเลยดังนั้น มันเป็นการอ่านภาพโดยรวมดังนั้นความหมายมันอาจจะตรงบ้างคำทำนายอาจจะไม่ตรงบ้างหรือเหตุการณ์สลับกันบ้างตรงนั้นคุณก็อย่าไปอินอะไรมันมาก ถ้าในกรณีถ้าไม่ตรงนะครับ แต่ถ้าตรงแล้วคุณสามารถที่เอาไปปรับประยุกต์ปรับใช้และแก้ไขสถานการณ์ความรักที่มันมีปัญหาของคุณได้ จากไม่ดีให้กลายเป็นดีได้ เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่า guidance ในเดือนนี้ที่ทาโร่แมนนั้นอ่านเป็นยังไง แต่ถ้าคุณอยากดูดวงส่วนตัวเลยนะครับ สามารถที่จะโทรเข้ามานะ จองคิวกับทาโร่แมนได้หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาจองคิวซึ่งมีอยู่ในสคริปต์ใต้ล่างนะครับ หรือว่าจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by ทาโร่แมนคุณก็สามารถที่จะ add เข้ามาจองคิวทาโร่แมนยังมีคิวว่างๆ ให้กับชาวราศีธนูหรือซัจเทเลียและชาวทั้ง 11 ราศี FC ทุกท่านและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ที่สนใจผลงานของทาโร่แมนด้วย ยังไงยังมีคิวว่างๆด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ oracle ผมพร้อมที่จะเป็นคำตอบ และเป็นการ guidance ที่ดีๆในเรื่องความรักทำให้คุณนั้นอาจจะต้องรู้สึกว่าอ๋อบางอ้อทีเดียวนะครับ ยังไงก็ลองเข้ามา จองคิวกันดูนะ ผมยังมีคิวว่างๆนะ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ที่มันสามารถเปลี่ยนพลังงาน จากความรักที่ไม่ดีกลายเป็นดีได้ ยังไงก็โทรเข้ามาปรึกษากันหรือเข้ามาไลน์เข้ามาหากันแล้วกันนะ ยังไงฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้า ขอฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูหรือ Sagittarius ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่รอบเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน 2564 หรือ 2021 นั้น จะไปในทิศทางไหนต่อทั้งคนโสดและคนมีคู่อยู่แล้วนะ ในเดือนนี้พลังงานความรักไปในทิศทางที่ดีแล้วนะครับ ขอให้ความรักของคุณนั้นสำเร็จและสมหวังไวๆนะ และที่สำคัญมีสติรักตัวเองมากๆนะครับ และความรักของคุณก็จะประสบความสำเร็จ ตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่สำคัญที่สุดในตัวคุณ อย่าลืมนะครับ ภูมิใจในตัวเอง แล้วเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้านะครับ รักษาสุขภาพนะครับชาวราศีธนูครับ รักทุกๆท่านนะครับชาวราศีธนู สวัสดีครับ